สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ที่ปตทปตทยังบุญ ไก่งานแล้วครับ อีกจักโล
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้ากิโลฮอดซ้ำฮอดแล้วครับ
โอ้ย
หนึ่งจุดห้ากิโล แวะเข้าห้องน้ำห้องท่าอยู่ครับ ตะเวนกำลัง สิตกดิน มาเรื่อยๆครับ บ่ได้ฝากเพราะว่ามาแต่เช้าๆ ถึงแล้วแวะปั๊มแป๊บหนึ่งก่อนเข้างานนะครับ นี่ครับ ตะเวนกำลัง สิดุดขี้เมฆ นะครับ เอฟซี พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็ มาทักเลยนะครับ เขาเซเว่น จะเข้านะครับ
เสือปุ๋ย ครับ เสืออันนั้นต้องสร้างก็ในเพจเสือครับ
เอามานำบ่เสือปุ๋ยเอามาอยู่บ่
เสือปุ๋ยนี่อยู่
เปิดแต่มึงเนี่ยบ่เนี่ย
มันพี่ไส้มั้ง อันไส้
เสือเสือยาวแบบ
เห็นอยู่ครับ
มาเลยโอ้ เอฟซีรัดหนาวนะหาเลยครับ โอ้เขา เขาห้องน้ำประมาณแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออขอเลื่อนมาทางนี้ได้ไหมครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นที่จอด ของคนพิการคนพิเศษนะครับ มอเตอร์ไซค์ใครครับผม
เป็นหาอยู่เป็นจำได้ ลงรถ
มาห้องน้ำห้องน้ำ โอ้เราแลนมาแล้วครับแลนมาแล้วแลนมาแล้ว นี่
ไปครับก็ครับ ไอ้มาถ่ายที่ไหนเมื่อกี้นะครับ
นะมา
ดีมากเลย ช่วยกันทำมาหากิน พี่ยุงหญิงเนี่ย
ตอนเย็นค่อยเจอหน้าเวที อยู่ครับอยู่นิคมพัฒนา สิบกว่าโลแหละครับ คิดว่าน่าจะแบบข้ามก่อนนั่นแหละก็เลยมามาตรงนี้กับหน้างานแล้ว
หนึ่งสองสาม ขออีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม ขอถ่ายเดี่ยวได้ไหมคะ ได้ หลบกันเลย
รักก็มาครับ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อ่า อาแชะอาแชะแชะแชะเรียบร้อยค่ะ
นะขอรูปขอรูปเดียว
พอหมอแคบคือหัวแถเมื่อคืนนี่
ก็ยัง
เอาแล้ว ได้เสียได้มือเพื่อนแล้วชนะได้
เจ้เอาโอปามูดเสือบ่
มุ่นชนะ
เดี๋ยวว่าตามเสือปุ๋ยอยู่
เดี๋ยวขออ่า
กันสิไปเวทีเอาลูกอยู่
เอานี่กัน
เอานี้ก็ได้เพิ่นอยากไปว่าท่าน
อันนี้ก็ได้
เอาเดี๋ยวน้ำเงินครับมีไส้แล้ว
ไม่ได้เบอร์ไหน ไม่เรื่องเลย
เพิ่นสิเอาเสื้อเสื้อปุ๋ยครับ โอ้เสื้อปุ๋ยนี่ขายดีเลย บ่เอกเอาไปถ่าย เอ็ม วี ชุดหนึ่ง ให้นักดนตรี แล้วก็ใส่ไทยหลอก
อย่าลืมจะผ่านมาเนี่ย
ปาดพ่อเอกรัตนบุรี
วันหยุด วันเสาร์
ซื้อกระเป๋าแต่งงานให้ลูกตา
กระเป๋าคือเขาก็คนแต่ว่าเสื้อสีเสื้อกับสีชมพูกระเป๋ากับสีชมพู
ค่านมจะลูก
โอ้หมันนะครับ
จะได้มันสวยมัน
จอดห้องน้ำ ซื่อๆครับหมันแล้ว
บอกว่า
แซ่บบ่
ปาดพ่อเอกรัตนบุรีมานำแบบตรงเตยล่าสองมือเลยตัวนี้
เปิดร้านหนาลา
แต่ร้านอาหารบอก
นาลาพอมาเลย
โอ้ยบ่ได้ขอเอาเพลงให้ให้ครูไก่เอาเพลงเตยล่านาลาใส่เว้ย
ว่า
กันตึมสกายกับมวน
บ่แม่นอันช่วงเตยเอิ้นคนนี่ไหม
เมื่อเมื่อนะเขาจะตีกันตีกันจะบอกพวกกาฬสินธุ์
เทื่อเดียว
เดี๋ยว
ที่เดียวเลย
ตีตีแล้วเขาก็เอาหนี ก็เลยเบิดเหลือเหลือแต่กระเทยกาฬสินธุ์บัดนี้เต็ม
เอาไปเคลียร์กันที่ห้องน้ำคุณนะ
เออ
กระเทยกาฬสินธุ์ทั้งหลาย
หลาย เต้นแห้งพร้อมเต้นเป็นจะ
เวลาพอดีเลยเนาะมัน
เต้นเป็นจะใส่ลงหามคักเต้นแห้งไหม
ทันเวลาพอดีว่ามาเลย
เออมาเรื่อยๆท่านพอดี
บ่เร็วนะว่าครับ บ่ค่อยได้จอด
ก็เลยประกาศใช่ไหม
จอดได้เอื้อ
ก็เลยประกาศใช่ไหมเตือนเพิ่น เป็นห่วงสุขภาพกระเทยกาฬสินธุ์เด้ยันใส่เลื่อนก็เลยว่าเต้นแห้งหลายก็เลยว่า เพิ่นหัวว่าซั่น
แต่ไม่ดีอยู่
เพิ่นหัว
เขาตอนไหนอะ
ฮะ
แต่ว่ามาโซนนี้บ่ค่อยมีแต่กระเทย
เป็นหยังเกาะ
ร้านคอยาวพี่บอลเห็นอยู่
แม่นบ่ อืม
จนพ่อเอกว่าเขาก็สิได้กินสองคนตัวว่าสั่นแค่นี้ก็เลยบ่ปาก
ผู้ไปก็มีคนตื่น
บ่ร้าน
ตื่นมา
กินมันเสียง
แอบร้านอยู่กับบิน
แต่ว่า มันไม่ไหว หัวมันโปง มันบ่ลุกแล้ว
แซ่บร้านนั้นแซ่บ
เจ็บ เออ เมื่อยมือยังไรกิน ไม่แค้นว่าสัตว์นั่งกินของ
นั่งกินเขามวนเมื่อยแขนนี่แหละ
อ๋อเออแม่
ร้านที่สาวหน่อยเลย
บ่เป็นเป็นทุร้านตะเคียนนี่เคียนอาจีน
อ๋อตลาด
เป็น
มันกับรถตลาดเลยแต่ว่าร้านนี้มันเกิน
บ่เขากินข้าวแกงปักไตคือกัน เมื่อยแขน มันเป็นอีหยังวะมันเป็นโรงงานหลายวะ
โรงงาน
เออมันเลยหลาย
แต่ว่าแองจี้มีความทรงจำบ่ดีกับร้านนี้
โอ้โหเป็นหยัง
ตกไดโนเสาร์
เด็ก
เอ้ยตกยีราฟลูกกวางวะ
ตัว
สิไปคุ้มเสื่องกวางเขาแล้ว มันดีเอา
ตลอดกวาง
ว่าเก่ง
กวางกวางกับเก่งกับ
บ่ถือกันบ่
มันถือกัน เอา เอาเพิ่นคือคือฝรั่งแหละเพิ่นเป็นเทศกิจฝรั่งบ่
ผู้หญิงโพส
อีหยังอีก
ผู้หญิงโพสก่อน
เป็นฝรั่งเป็นกาด
เทศกิจ
เอาแก๊ปไปเอาทันที กระเป๋าไหม
ใส่มือแรกเลยบ่เนี่ย
คนอยู่นะ
แม่ซื้อให้พี่อยู่แต่บ่ได้เอามาให้
เอามาใส่มือ เอฟซีขอให้น้องหญิงทำสิ่งนี้ครับ
เอาไปหนึ่งก็ได้ค่ะ ไปเดียวมาสั่นพ่อเอกรัตนบุรีหยุดเลย ปล่อยพ่อเอกได้พ่อ
จริง
หาถ่ายวิดีโอให้หน่อย เอาเอาสาระ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นมาขอให้อีหลา ดึง ดึงลอตเตอรี่เฮ้ยบาทนี้ขายดีเลยบ่เนี่ย
ไปยังหาใบอ่ะ ไปยังหาใบ
เอาหาใบแล้วอ่ะ เอาเลยลูกให้พ่อน้ำตัวนึงเลย
หาใบหาใบ
เอาให้พ่อ
ขอบคุณแม่ค่ะพ่อ
อะไรกันนะครับผมเป็น
เอา
เอาสีชมพูเหรอคะ
ประมาณเด้อค่ะเด้อพ่อ
เลขยังครับ อ๋อ ก็ส่วนมากจะเป็นเจ็ดนะครับโอ้ย เอฟซีเพิ่นมาให้ครับครับลอตเตอรี่ให้ เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
เห็นแล้ว
สวัสดีครับ
เห็นมือนี่หอนมือสื่อลืมบ่
ก็มาเบิ่งคลิปนี้
บัตรเลขออกบ่ที่นี่
บ่ได้ซื้อ
มาแล้ว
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 บ่ได้ซื้อ
ปันเหล็กออกตีตียังกับเป็นเหล็ก
ตียังก็เป็นเลข
ไปเจอกัน หน้างานครับ ไปขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีเออสวัสดีครับผม